สวัสดีค่ะ พบกับภาษาไทยน่ารู้ ค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสระกันค่ะ สระคือเครื่องหมายที่ใช้แทนเสียงที่เปล่งออกมาตามหลักภาษา ถือได้ว่าพยัญชนะมีความจำเป็นจะต้องอาศัยสระเพื่อที่จะให้เสียงออกมา สระแบ่งออกเป็น 2 แบบคือ 1. รูปสระและเสียงสระค่ะ ในวันนี้เรามาดูที่รูปสระกันก่อนเลยค่ะ รูปสระมีทั้งหมด 21 รูป มีชื่อเรียกตามเสียงสระต่างๆ ดังนี้ค่ะ รูปนี้เรียกว่าวิสัญชนี รูปนี้เรียกว่าไม้หันอากาศ หรือไม้ผัด รูปนี้เรียกว่าไม้ไต่คู้ รูปนี้เรียกว่าลากข้าง รูปนี้เรียกว่าพิณอิ หรือพินทุอิ รูปนี้เรียกว่าฝนทอง รูปนี้เรียกว่าฟันหนู หรือมูสิกทัน รูปนี้เรียกว่า นฤคหิต หรือหยาดน้ำค้าง รูปนี้เรียกว่า ตีนเหยียบ รูปนี้เรียกว่า ตีนคู้ รูปนี้เรียกว่า ไม้หน้า รูปนี้เรียกว่า ไม้ม้วน รูปนี้เรียกว่า ไม้มลาย รูปนี้เรียกว่า ไม้โอ รูปนี้เรียกว่า ตัวยอ รูปนี้เรียกว่า ตัววอ รูปนี้เรียกว่า ตัวอ รูปนี้เรียกว่า ฤ รูปนี้เรียกว่า รือ รูปนี้เรียกว่า ลึ ปัจจุบันเลิกใช้แล้ว รูปนี้เรียก ลือ ปัจจุบันเลิกใช้แล้ว ค่ะ เด็กๆได้รู้จักรูปสระทั้ง 21 รูปแล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ต่อไปเป็นเสียงสระ ซึ่งเสียงสระในภาษาไทยมีอยู่ทั้งหมด 32 เสียง โดยจะแบ่งออกเป็นสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว ต่อไปวรรณยุกต์ค่ะ วรรณยุกต์เรามีใช้อยู่ 4 รูป 5 เสียงค่ะ วรรณยุกต์ก็แบ่งออกเป็นรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์นะคะ ไม่มีรูปคือเสียงสามัญนะคะ รูปนี้เรียกว่าไม้เอก เสียงเอก รูปนี้เรียกว่าไม้โท เสียงโท รูปนี้เรียกว่าไม้ตรี เสียงตรี รูปนี้เรียกว่าไม้จัตวา เสียงจัตวา เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องของรูปสระและเสียงสระ วรรณยุกต์ รูปของวรรณยุกต์ และเสียงของวรรณยุกต์นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ